วู้ วู้ <laughs> โปรเก่ายังไม่ทันหายโปรใหม่เข้ามาแทรกโอ้ <laughs> มาครับพี่น้องครับหวัดดีครับพี่น้องชาว TikTok ครับผม NISSAN MARCH ขับฟรีไปเลยเจ็ดเดือนโอ้โห ไม่ต้องจ่ายค่างวดนะจ๊ะไปเจอค่างวดทีเดือนมิถุนาปีหกห้านะครับผมจ่าเข้มจ่ายให้สี่เดือนธนาคารให้ขับฟรีสามเดือนโอ้โหมาดูฮะคันแรกครับนะ NISSAN MARCH เกียร์ธรรมดาสีชมพูจ้ะนะฮะขับฟรี ขับฟรีนะไม่ต้องจ่ายค่างวดนะครับสีดำอย่างนี้ขับฟรีไปไม่ต้องจ่ายค่างวดนะแล้วก็สีดำอย่างนี้ครับเห็นไหมล้อเดิมล้อกระทะนู้นแม็กครับเดี๋ยวจ่ายให้ <laughs> นะเดี๋ยวใส่ให้นะนี่ชมพูหนึ่งคันนี่คันนี้แต่งแล้วนะใส่ล้อมงล้อแม็กครับขอบสิบห้าแม็กใหม่ยางใหม่เรียบร้อยนะครับเน้นขับฟรีนะ <laughs> นะห้องโค้งห้องเครื่องไม่ต้องดูดูแต่ข้างนอกพอสีเขียวแต่ก่อนผ่อนพันเจ็ดไม่ต้องผ่อนแล้วนะฮะนู่นฮะมิถุนาค่อยจ่ายค่างวดนะครับนะโปรใหม่จ้ะนะฮะแล้วก็นี่ NISSAN MARCH นะครับอีกหนึ่งคันนะ คันนี้ออโต้โอ้โหนะที่เหลือเกียร์ธรรมดาหมดเลยนะสบายเลยนะครับแล้วก็นี่อีกหนึ่งคันนะฮะสีเทาปาดนะฮะล้อดงล้อเดิมอย่างนี้ไม่ต้องใส่นี่ล้อจ้ะแกะกล่องเลยนะ แกะกล่องจ้ะเอาแบบไหนฮะบอกมาเลยงามๆเลยจ้ะโอ้โหนะใส่ ซี อี ยี่สิบแปดขอบสิบห้านะครับนี่ใส่ล้อเรียบร้อยนะครับเลือกเอาเลยแบบไหนหล่อๆไม่ต้องห่วงครับนะสีดำสีเทาสีชมพูสีดำนะฮะขับฟรีเจ็ดเดือนนะครับธนาคารให้ขับฟรีสามเดือนจ่ายเข้มจ่ายค่างวดอีกสี่เดือนไปเจอค่างวดเดือนมิถุนาครับนะเอาเงินเอาทองนะเอาส่วนที่ต้องจ่ายนะครับไปจ่ายในส่วนของครอบครัวดีกว่านะโอเคไหมเอาใจคนงบน้อยครับแบบนี้ฮะรถอีโก้คาร์สายประหยัดนะฮะสายครอบครัวนะครับงบน้อยนะครับเอาไปวิ่งนะฮะหาเงินเอาวิ่งหาปลา <laughs> เอาวิ่งเอาวิ่งหาปูนะครับเอาวิ่งขายของนะครับอยากได้คันไหนพี่นะครับติดต่อเข้ามาเลยฝูง NISSAN MARCH นะครับมีประมาณยี่สิบกว่าคันนะครับวันนี้เอามาให้ดูแค่ประมาณสอง สี่ หก แปด สิบคันนะฮะสิบคันนี้นะครับลูกค้านะครับขับฟรีเจ็ดเดือนโอ้โหนะฮะค่างวดเต็มอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับผมนะไปจ่ายค่างวดมิถุนายนนะครับปีหกห้านะครับออกรถศูนย์บาทนะฮะฟรีทุกค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันนะครับผมบริการทำสัญญาให้ถึงที่นะครับผมส่งรถให้ฟรีถึงบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับอยากได้คันไหนพี่ติดต่อเข้ามาเลยฮะเบอร์โทรจ่าเข้มนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ดนะครับฝูง NISSAN MARCH อีโก้คาร์นะครับรอคุณลูกค้าอยู่นะครับและก็ลูกค้าที่ต่างอยู่ต่างจังหวัดนะไม่ต้องมามามีบริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับส่งรถให้ฟรีครับอยู่จังหวัดไหนบอกมานะเดี๋ยวไปหาถึงบ้านเลยนะครับเหนือใต้อีสานออกตกอุบลอุดรหนองคายครับผมนะสงขลาสงขลาเชียงบงเชียงใหม่เบอร์โทรใต้คลิป ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ด จ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว